อินเทอร์เน็ตทำให้โลกก้าวหน้าและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วกลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันเหมือนอากาศ ที่หลายคนแทบขาดไม่ได้เลยทีเดียว คลิปนี้เรามาคุยกันว่า Starlink อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียมจากบริษัท SpaceX ของ Elon Musk จะกลายเป็นอินเทอร์เน็ตแห่งอนาคต ที่เข้ามาเปลี่ยนโลกได้ยังไง Elon Musk สร้าง Starlink ขึ้นทำไม Elon Musk มีฝันอันยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คนย้ายไปอยู่ดาวดวงอื่นได้ เช่นดาวอังคาร ซึ่งต้องใช้เงินทุนมหาศาลทำให้เขาเริ่มต้นด้วยการสร้างบริษัท SpaceX เพื่อพัฒนาจรวดขึ้นเอง จนจรวดอย่าง Falcon 9 ประสบความสำเร็จในการขนส่งทางอวกาศ แล้วนำกลับมาใช้ซ้ำได้ทำให้ค่าขนส่งทางอวกาศลดลงได้อย่างมาก แล้วมีคนใช้บริการเพิ่มมากขึ้นทำให้ SpaceX มีรายได้ถึงปีละ 30,000 ล้านบาท Elon Musk มองเห็นโอกาสว่า ไหนๆ SpaceX ก็พัฒนาจรวดขนส่งทางอวกาศอยู่แล้ว น่าจะสามารถทำ Starlink เพื่อให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียม ที่ราคาไม่แพงให้กับคนทั่วโลกใช้ ซึ่งคาดว่าจะมีรายได้สูงถึงปีละ 900,000 ล้านบาท มากกว่าบริษัทแม่อย่าง SpaceX ถึง 30 เท่า เพื่อใช้เป็นเงินทุนทำฝันที่ Elon Musk จะพัฒนาเทคโนโลยีพาคนอพยพไปอยู่ดาวอังคารให้เป็นจริง อินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน การใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง อาจจะดูเป็นเหมือนเรื่องธรรมดาของคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ เพราะไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็มีเน็ตแรงๆ ให้ใช้ค้นหาข้อมูลต่างๆ เล่นโซเชียล ขายของ หรือซื้อของออนไลน์ และวิดีโอคอลได้ แต่ยังมีคนมากมายถึงอีกเกือบครึ่งหนึ่งของโลกที่ยังไม่มีบริการนี้ให้ใช้เลย อินเทอร์เน็ตที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้มีอยู่ 2 ประเภทคือ 1. อินเทอร์เน็ตผ่าน fiber optic หรือสายเคเบิลใยแก้วนำแสง ช่วยให้คุณสามารถสื่อสารกับคนทั่วโลกได้ ด้วยการลากสายเคเบิลข้ามน้ำข้ามทะเลไปเชื่อมต่อกับประเทศต่างๆ ด้วยความเร็วแสงมายังบ้านคุณ และผ่านเครือข่ายโทรศัพท์ไร้สาย 5G มายังมือถือคุณ ซึ่งเป็นการลงทุนที่สูงมาก และไม่สามารถให้บริการในพื้นที่มากมายอีกเกือบครึ่งโลกที่ไม่คุ้มทุน 2. อินเทอร์เน็ตดาวเทียม ซึ่งสามารถให้บริการในพื้นที่กว้างและห่างไกลกว่า เช่น อินเทอร์เน็ตที่คุณใช้บนเครื่องบิน ซึ่งยังช้าและแพงมาก เพราะต้องใช้ดาวเทียมบินโคจรสูงจากพื้นโลกเกือบ 40,000 กิโลเมตร เพื่อทำให้ดาวเทียมแต่ละดวงสามารถส่งสัญญาณสู่พื้นโลกครอบคลุมบริเวณกว้าง แต่ก็มีข้อเสียคือจะช้าและมีความหน่วงหรือ latency ในการรับส่งข้อมูลเยอะ Starlink ทำงานยังไง การทำงานของ Starlink ประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ ด้วยกันคือ 1. สถานีภาคพื้น เป็นพื้นที่ขนาดเล็ก ซึ่งกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ เพื่อทำหน้าที่ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตขึ้นจากพื้นผิวโลก ไปยังดาวเทียม Starlink ด้วยคลื่นวิทยุ 2. ดาวเทียม Starlink ดาวเทียม Starlink แต่ละดวงมีขนาดค่อนข้างเล็กเท่าโต๊ะตัวหนึ่ง หนัก 200 กิโลกรัม และมีแผง solar cell ช่วยผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ เพื่อใช้กับระบบขับเคลื่อนแบบไอออนหรือ ion thruster ที่ผมเคยเล่าให้ฟังในคลิปด้านบน ทำให้ดาวเทียมสามารถบินโคจรรอบโลกสูงเหนือพื้นดินที่ 550 กิโลเมตร เป็นดาวเทียมวงโคจรต่ำ ซึ่งอยู่ต่ำกว่าดาวเทียมทั่วไปมากถึง 60 เท่า เมื่อ Starlink รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากสถานีภาคพื้นแล้ว มันจะส่งสัญญาณต่อไปยังดาวเทียมดวงอื่นๆ ด้วยแสงเลเซอร์ เป็นโครงข่าย network ครอบคลุมทั่วโลก แล้วส่งสัญญาณกลับลงมายังผู้ใช้งานที่พื้นผิวโลก ทำให้ Starlink มีข้อดีคือสามารถรับส่งข้อมูลได้เร็วขึ้น และลดความหน่วงจากอินเทอร์เน็ตดาวเทียมแบบเดิมๆอย่างมาก และจะเร็วกว่าอินเทอร์เน็ตผ่านเคเบิลใยแก้วนำแสง ที่เราใช้กันอยู่ถึง 20-40% เมื่อใช้รับส่งข้อมูลระยะไกล เพราะแสงเดินทางในอวกาศได้เร็วกว่าสาย fiber optic เช่น การส่งข้อมูลจากลอนดอนมายังสิงคโปร์ อินเทอร์เน็ตในปัจจุบันใช้เวลา 159 มิลลินาที ส่วน Starlink ใช้เวลาเพียง 90 มิลลิวินาที ทำให้บริษัทซื้อขายหุ้นให้ความสนใจอย่างมาก เพราะความเร็วที่เร็วขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ก็สามารถสร้างความได้เปรียบในการลงทุนแล้ว แต่ Starlink ก็มีข้อด้อยคือ ดาวเทียมแต่ละดวงสามารถส่งสัญญาณสู่พื้นโลก ครอบคลุมบริเวณเล็กลงมาก ทำให้ต้องใช้ดาวเทียมจำนวนมาก เพื่อให้บริการแทน 3. จานรับสัญญาณดาวเทียม ผู้ใช้งานจะได้ชุด kit เป็นจานดาวเทียมที่มีหน้าตาเหมือน UFO เสียบไม้ มาติดตั้งไว้ที่บ้าน แล้วจานรับสัญญาณจะทำงานหมุนรับสัญญาณที่ดีที่สุดจากดาวเทียมต่างๆ โดยอัตโนมัติ Starlink ในปัจจุบัน Elon Musk ตั้งเป้าหมายที่จะให้บริการอินเทอร์เน็ตด้วยความเร็วสูงสุดที่ 1 กิกะบิต โดยเฟสแรก ขออนุญาตปล่อย Starlink 12,000 ดวง ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ เพื่อสร้างเครือข่ายดาวเทียมรอบโลก ซึ่งมีจำนวนมากกว่าดาวเทียมของทุกชาติรวมกันที่ 9,000 ดวงซะอีก เดือนพฤษภาคมปี 2018 Starlink เริ่มส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรโลกครั้งแรกจำนวน 60 ดวง จนถึงวันนี้ปี 2021 Starlink ได้ส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรของโลกแล้ว 1,600 ดวง Starlink เริ่มเปิดให้บริการอินเทอร์เน็ตดาวเทียม ให้กับกลุ่มคนที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้ในหลายประเทศแล้ว เช่น อเมริกา แคนาดา มีค่าบริการเดือนละ 3,000 บาท โดยผู้ใช้งานในบางพื้นที่เริ่มได้ความเร็วสูงถึง 300 เมกะบิต และเริ่มมีการทดลองใช้กับหลายสายการบิน การเดินเรือ และทางทหาร มียอดผู้ใช้งานจองแล้วกว่า 500,000 ราย และไทยเราน่าจะได้ลองใช้ปีหน้าครับ นักวิเคราะห์คาดว่าภายในปี 2025 Starlink น่าจะสามารถสร้างรายได้สูงถึงปีละ 900,000 ล้านบาท ผลกระทบ Starlink ถ้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน คุณอาจมองเห็นกลุ่มดาวที่เรียงตัวเป็นแนวยาว เหมือนขบวนรถไฟวิ่งอยู่บนท้องฟ้า จนเกิดความสงสัยว่ามันคืออะไร ไม่ต้องตกใจว่าเป็น UFO ครับ เพราะมันคือดาวเทียม Starlink ของ Elon Musk และทีม SpaceX นักดาราศาสตร์รวมถึงหลายฝ่ายให้ความคิดเห็นว่าขบวนรถไฟบนท้องฟ้าของ Starlink มันส่องสว่างและรบกวนบรรยากาศของท้องฟ้ามากเกินไป เพราะดาวเทียม Starlink แต่ละดวงมันส่องสว่างมากจากการสะท้อนแสงอาทิตย์ SpaceX ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และพยายามแก้ไขเพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้น โดยพัฒนาปรับปรุงให้ดาวเทียม Starlink ดวงใหม่ลดการสะท้อนแสงลง อนาคตโลกกับ Starlink เพื่อพัฒนาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ดียิ่งขึ้น Elon Musk มีแผนที่จะเพิ่มดาวเทียม Starlink มากขึ้นเป็น 42,000 ดวงในปี 2027 ทำให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเหรียญสองด้าน ที่ Starlink มีประโยชน์ถึง 2 เด้ง คือช่วยให้คนทั่วทุกมุมโลก สามารถใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้ ในราคาไม่แพง สามารถสร้างโอกาสมากมายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และเด้งที่ 2 คือมีรายได้มหาศาล กลายเป็นเงินทุนช่วยสานฝันของ Elon Musk ในการพัฒนายานอวกาศ SpaceX เพื่อพาคนอพยพไปอยู่ดาวดวงอื่น อย่างดาวอังคารได้ แต่ก็ต้องแลกกับการมีดาวเทียมลอยอยู่บนท้องฟ้า เหนือหัวคุณมากกว่าอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเช่นกัน คุณคิดยังไงกับ Starlink อินเทอร์เน็ตดาวเทียมความเร็วสูงในคลิปนี้ Comment เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบกดไลค์และแชร์เพื่อนคุณโดนด้วยกัน แล้วกด subscribe เพื่อพบเรื่องเด็ดต้องโดนใหม่ สวัสดีครับ